ไหนไหนสบตามาที่กล้องนี้หน่อยเร็วคิดถึงจังเลย
สวัสดีครับ
เมื่อกี้หมดแก้วไป
ฮะ
เมื่อกี้หมดแก้วไปฮะก็เลยหน้าแดง
หมดแก้วไปแล้วครับเมื่อกี้
ทำไมเราดูการแสดงเอาหมายถึงว่าทำการแสดงมาเมื่อกี้หมดแก้วหรือว่า ฝืน
ก็คือ ก็ มันเป็นการเฉลิมฉลองอ่าแล้วก็เลยหมดแก้วไปเลยเพื่อเพื่อเป็นเรื่องที่ดี
อ๋อ อ่า
ใช่ครับ
ถามถึงการโหนสลิงพี่ตาลเปิดตัวเมื่อกี้เป็นไงบ้าง
อ่าตอนได้รับบีฟว่าต้องโหนเรา
ยังไงคะ
เตรียมใจทำใจหรือพร้อมใจ
เรา เราพร้อมยินยอมแก่การเปิดประสบการณ์ใหม่ครับผมเออถือว่า
จังหวะที่ลอยอยู่บนนั้นเป็นไง
ตื่นเต้นมากแล้วก็บอกเลยว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งความรู้สึกที่เราได้มาเปิดใหม่ได้มาเปิดโลกใหม่แห่งที่นี่ครับผม
มันมีส่วนไหนที่แบบว่า
อืม
ที่สุดไหมคะตอนสลิงอ่ะ
อะไร
ที่สุดก็คือ ตอนที่เราโหนมาถึงถึงจุดสุดท้ายแล้วที่เราจะต้องโหนลงไป
อ่ะ อ่า
ทำไงก็ได้ให้เรายืนได้ตรงที่สุดอ่า
อ่า
ไหมคะมีวิววิวบ้างไหม
มีวิววิว
อ่าอ่าดูหน้าหน้าเราหน้าเราดูแบบอืม
ใช่ เราต้องคีบลุกอ่าแต่มันก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับผมใช่
อ่าอ่า เออจริงๆพอขึ้นไปอยู่บนนั้นแล้วมองมาข้างล่างรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจแล้วก็ประทับใจไปในตัวว่าว่าการที่เราได้เห็นแฟนคลับ ก็คือตั้งแต่ตั้งแต่ก้าวแรกของพวกเราจนถึงก้าวปัจจุบันทุกคนยังคงอยู่เหมือนเดิมมันรู้สึกตื้นตันใจมากๆครับที่ที่ยังมีเขาอยู่ตรงนี้
อืมก็คือ
ตกใจแล้วก็พยายามอมยิ้มแล้วก็ยิ้มให้ได้มากใช่
ซ้อมซ้อมไหมซ้อมเยอะไหมก่อนจะได้ขนาดนี้
ซ้อมเยอะมากซ้อมมามาซ้อมแต่เมื่อวานเลยใช่แล้วก็พอห้างเปิดประมาณเจ็ดโมงมาแล้วมาเตรียม
โอ้โห
ก็ก็คือมารอมารอตั้งแต่เมื่อวานจนรอถึงวันนี้
รอซ้อม <laughs> มารอแล้วมานอนรอตั้งข้างหน้าเลยครับเนี่ย
แต่แฟนคลับมาเชียร์เยอะมากเลยรู้สึกไงบ้าง
ก็อยากอยากจะขอบคุณเขามากๆเลยขอบคุณขอบคุณทุกๆการเดินทางจะมีเขาอยู่เสมอมันเป็นพลังพลังรักที่รู้สึกว่าทำให้ตัวเองกล้าที่จะพัฒนาแล้วก็กล้าที่จะก้าวต่อไปเรื่อยๆครับ
ติดติดใจไหมถ้างานหน้ามีเอาอีกไหมของสลิงเนี่ย
งานหน้าถ้าสมมุติมีแบบนี้อีกอาจจะได้ตีลังกาแล้ว
โอ้โห
เพราะว่าเพราะว่าเขาบอกว่าทีแรกอะที่ไปฝึกประมาณคือว่าตีลังกาได้หรือเปล่า
ขิงกันแล้ว โอ้โห
พี่ตีลังกาบนพื้นไปยังไม่ไหวเลยแต่ถ้าฝึกไปเรื่อยๆน่าจะได้
เออ
อะ
ตีลังกาเพิ่มค่าตัว
แต่ใช่ต้องต้องฝากไปบอกพี่น้ำหวานด้วยครับ
ต้องมาอาทิตย์หนึ่งแหละลูกถ้างั้นอะ
แต่แต่พูดแล้วนะว่าตีลังการอบหน้าต้องตีแล้วนะ
แน่นอนถ้าพี่ๆทุกคนมาเนี่ยก็ไปแน่นอน
แสดงว่าสองชั้นไม่พอต้องสามสี่ชั้นอย่างนี้เหรอ
โอ้น่าจะเป็นสนามสนามฟุตบอลไปเลย
จริงๆเรามีเป็นคนกลัวความสูงมาหรือว่า
คือที่ไป ไปเล่น zipline มาที่ลาวมาก็คือตั้งแต่เรากล้าโหนสลิงหรือว่ากล้าที่จะเล่น zipline ที่ลาวเราก็ไม่กลัวอะไรอีกแล้ว
ค่ะ